รีวิวห้องพักนะครับ ห้องพักรับรอง หนึ่งห้องนอน สองเตียงครับ เตียงคู่ ต่อมา S House นี่ห้องพักเดิมผมนะ
โอ้ยมีชื่อด้วย
<laughs> ทำเองกับมือ อันนี้เอกลักษณ์ที่พักเดิมของรถ นี่ใครพักนะนี่เป็นห้องรับรองไหม อ๋อนี่ก็ห้องรับรองอยู่เนาะ สำคัญนะ ธงชาติไทย นะ ก็ไปตั้งชื่อศาลานะชมทุ่งเนื่องจากว่ามาตรงนี้ปุ๊บ ทุ่งนาของชาวบ้านเป็นขั้นบันได วันนี้เราจะเดินทางไปบ้านกลอเซโลนะฮะไปดูพื้นที่ปรับระบบเกษตร ที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมนะฮะบ้านกลอเซโลเป็นบ้านท่องเที่ยวนะครับ มันจะมีหลาย ๆ ม่อนเลย นะฮะ เราจะเดินทางไปประมาณสัก15 กิโล
ไปกอเซโลกันค่ะ
นี่คือเส้นทางสัญจรนะในเขตพื้นที่ของตำบลแม่สามแลบอำเภอสบเมยจังหวัดแม่ฮ่องสอนที่เป็นเส้นทางที่ เชื่อมต่อระหว่างบ้านแม่สามแลบนะฮะเข้าไปยังของกองเรือหมู่เก้านะจะเข้าไปบ้านกลอซิโล เส้นทางนี้จะเป็นเส้นทางที่ท่องเที่ยวนะฮะในช่วงฤดูหนาวนะฮะที่มีนักท่องเที่ยวจาก หลาย ๆ จังหวัดเข้ามา ชมทะเลหมอก นะฮะซึ่งเป็นทะเลหมอกที่เป็นจุดที่เชื่อมต่อระหว่าง ประเทศไทยกับพม่านะจะมีน้ำสารวินกั้นอยู่นะฮะ ตรงนี้ระยะทางประมาณ 15 กิโลเมตรนะฮะ เก็บเป็นผู้ช่วยเหรอ 225 251
ชื่ออย่างนะ ระยะติดดอกติดหน่วยน้อยติดแล้วนะ บ้านอื่นก็ว่าไปบ้านอื่นก็ทำไปควบคู่ มันติดเพิ่งติดปีแรกอ่ะควรจะรู้ว่ามันควรจะติดปีก็น้อยปีน้องระวัง
สวัสดีค่ะ
นี่จะไปไม่สวนอูต่อหรือยังไง
ใช่ค่ะ ค่ะ ใช่ สวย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  ดูลาย